ค่ะปี 03 ค่ะ นี่เปิดฝากระโปรงโชว์รอไว้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาดู รอบคันก่อนก็ได้ค่ะ หรือดูข้างหน้าก่อนก็ได้ ดูได้เลย ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ สีดำนะคะ อันนี้เรามีชุดเครื่องเสียงด้วยนะคะ แต่ใจเย็นๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ดูข้างหน้าก่อนเลย ชมข้างหน้าก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราชม แม็กยางนะคะ เป็นยาแม็กสีทองนะคะ ดูได้เลย ตรงปกเลยค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยว ไปดูด้านท้ายกันเลยนะคะ ด้านท้ายเรามีเครื่องเสียงตุ้มตามเลย ดูเราขี้เกียจถอด เดี๋ยวค่อยโชว์ก็ได้ค่ะ ให้ดูให้ยั่วยั่วไปก่อนนะคะ <laughs> ยั่วน้ำลายกันไปก่อน เดี๋ยวค่อยโชว์ค่ะ ดูข้างหน้าก่อนเลย โชว์ข้างหน้าก่อนเลยคานเดิมๆ ซุ้มเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ สติกเกอร์ ป้ายคำเตือนยังอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นไฟชุดเครื่องเสียงนะคะ
ฟังเสียงเครื่องก่อน เอาไมค์ไปต่อกันเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่ามีใครทำหรือเปล่า <laughs> อันนี้ฝากระโปรงนะคะ ดูเดิมๆ รูยังกลมอยู่เลย ดูได้เลย แล้วรถที่เต็นท์ทุกคันเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยเลย ตาโตโยต้ายังอยู่เลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะ ซุ้มเดิมๆ ตาสติกเกอร์ ตามอกยังอยู่เพจเดิมๆเลยนะคะ นี้เราปี 03 ค่ะ คันเดิมๆเลยค่ะ no accident ไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญไม่มีผีในรถแน่นอนหรือสุรุกุยนะคะ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ ไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์ได้เลยว่าไมล์แท้นะคะ ดูเครื่องเสียงนะคะ นี่จอ DVD เป็นไมล์ดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังเกียร์แบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยที่พักแขน ภายในสวยมากเลยนะคะ กิ๊บๆเลย เบาะนะคะ โอ้ รถด้วยอายุรถประมาณ 10 ปีนะคะ ได้สภาพแบบนี้โหหาไม่ได้ง่ายเลยนะ เกือบ 20 ปีนะ หาไม่ได้ง่ายเลย หายากเลยค่ะ ดูข้างหลังเลย ข้างหลังเบาะก็ยังแน่นอยู่เลยนะคะ ไม่ยวบเลยค่ะ ซื้อสดอย่างเดียวนะคะ ซื้อสด 148,000 บาทนะคะ อันนี้ไม่มีผ่อนนะคะ ไม่มีซื้อผ่อนนะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทร 0994477051 ค่ะ หรือ 081485 เลข 04 ตัวนะคะ ข้างหลังนะคะ นี่เครื่องเสียง เราไม่ถอดค่ะ ยกให้ไปเลยค่ะ ให้ฟรีๆไปเลย รูยังกลมอยู่เลยนะคะ ฝากระโปรงหลังนี่ ตาโตโยต้ายังอยู่เลยค่ะ ฝาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องเสียงตุ้มตามเลยค่ะ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทรเราไปส่งให้จริง ขอให้พร้อมซื้อจริงค่ะ เราไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมารับเองถึงที่นี่ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนเราก็ไปส่งให้ฟรีๆเลยค่ะ 148,000 บาทนะคะ เน็ตเน็ตเลย ราคานี้ ต่ำกว่านี้ไม่ขายนะคะ ต่ำกว่านี้ไม่ขายแล้วค่ะ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ พร้อมซื้อจริงแล้วค่อยโทรนะ 0994477051 ค่ะ หรือ 081485 เลข 04 ตัวนะคะ อันนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะคะ มี DVD ด้วยค่ะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ เต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรี ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี กด Google Map มาก็จะมาหาโอเล่ถึงที่นี่เลย มาหาโอเล่ถึงที่นี่เลยนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือถ้ามันช้าไปก็โทรมาได้เลยค่ะ 0994477051 ค่ะ หรือ 081485 เลข 04 ตัวนะคะ ตรงปกแบบนี้เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย